ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชากลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหลังจากกองทัพไทยตัดสินใจติดตั้งรั้วกั้นที่ด่านตาเมือนธมทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดจากฝั่งกัมพูชาข่าวการก่อสร้างรั้วถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วชาวกัมพูชาจำนวนมากแสดงความไม่พอใจและมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศตนขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวนี้ยังทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งฝ่ายการเมืองและประชาชนต่างจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดด่านตาเมือนธมไม่ได้เป็นเพียง จุดผ่านแดนธรรมดาแต่ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างมากกัมพูชามองว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตแดนของตนขณะที่ไทยยืนยันว่าด่านนี้ตั้งอยู่ในเขตแดนของไทยการโต้เถียงเกี่ยวกับเขตแดนนี้ดำเนินมายาวนานและหลายครั้งก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจระหว่างทั้งสองประเทศ การติดตั้งรั้วของกองทัพไทยครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการกระทำที่สร้างความท้าทายและอาจกระตุ้นความขัดแย้งครั้งใหม่ได้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าสถานการณ์นี้อาจมีมิติทางการเมืองภายในแฝงอยู่ทั้งไทยและกัมพูชาต่างเผชิญแรงกดดันภายในประเทศการสร้าง ประเด็นเกี่ยวกับเขตแดนมักถูกใช้เพื่อดึงดูดความสนใจของประชาชนและสร้างความรู้สึกชาตินิยมการกระทำของไทยที่มุ่งปกป้องความมั่นคงในเขตแดนอาจถูกตีความผิดโดยกัมพูชาในฐานะการยั่วยุการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้บรรยากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร้อนแรงขึ้นทันทีสื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชาเต็มไปด้วยภาพและวิดีโอที่อ้างว่าเป็นหลักฐานการสร้างรั้วชายแดนมีการแชร์กันอย่างกว้างขวางพร้อมข้อความแสดงความไม่พอใจประชาชนกัมพูชาหลายคนมองว่านี่คือการละเมิดเกียรติภูมิของประเทศตนความรู้สึกโกรธแค้นและความชาตินิยมถูกจุดประกายขึ้นอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันในฝั่งไทยก็มีเสียงสนับสนุนการปกป้องเขตแดนทำให้บรรยากาศตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่ารัฐบาลกัมพูชาไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์นี้มีการเรียกร้องคำชี้แจงจากฝั่งไทยอย่างเป็นทางการโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชากล่าวในงานแถลงข่าวว่าการกระทำดังกล่าวอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในขณะเดียวกันฝ่ายไทยยืนยันว่าการติดตั้งรั้วเป็นเพียงมาตรการรักษาความปลอดภัยในเขตแดนของตนเท่านั้นคำชี้แจงที่แตกต่างกันนี้สะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันด่านตาเมือนธมเคยเป็นจุด นี่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในอดีตหลายครั้งมีการส่งกำลังทหารเพิ่มและเกิดเหตุปะทะเล็กน้อยการโต้เถียงเกี่ยวกับเขตแดนในพื้นที่นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่การกระทำล่าสุดของกองทัพไทยได้รื้อฟื้นความทรงจำอันขมขื่นของชาวกัมพูชานักประวัติศาสตร์หลายคนชี้ว่าสถานที่แห่งนี้มีคุณค่าทางวัฒนธรรมสูงและการโต้เถียงในลักษณะนี้อาจสร้างรอยร้าวทางการทูตอย่างรุนแรงหากไม่มีการแก้ไขอย่างระมัดระวังประชาชนกัมพูชารู้สึกว่าการสร้างรั้วเป็นการละเมิดประวัติศาสตร์และมรดกของชาติพวกเขาจัดการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์โพสต์ข้อความปลุกใจรักชาติ และเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินมาตรการตอบโต้ในฝั่งไทยเองประชาชนก็ออกมาแสดงการสนับสนุนการปกป้องเขตแดนเช่นกันความรู้สึกชาตินิยมที่สูงขึ้นทั้งสองฝ่ายทำให้การเจรจาทางการทูตมีความซับซ้อนมากขึ้น และเพิ่มแรงกดดันให้ผู้นำประเทศทั้งสองต้องหาทางออกอย่างระมัดระวังพื้นที่ตาเมือนธมไม่ได้มีเพียงความสำคัญทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงกระทบต่อธุรกิจท้องถิ่นและรายได้ของประชาชนในพื้นที่ก่อ หาระสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวทำให้หลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองประเทศเร่งหาทางคลี่คลายสถานการณ์เพราะปัญหาที่ยืดเยื้ออาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะยาวความสนใจจากประชาคมโลกเริ่มมุ่งมาที่ชายแดนไทยกัมพูชาองค์กรระหว่างประเทศบางแห่งออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนและหันหน้าเข้าหารือกันนักวิเคราะห์มองว่าความร่วมมือทางการทูตและการประสานงานระหว่างประเทศเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันความรุนแรงการแก้ไขข้อพิพาทเขตแดนไม่เพียงแต่สำคัญต่อไทยและกัมพูชาแต่ยังมีผลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยสถานการณ์ที่ด่านตาเมือนธมเป็นบทเรียนสำคัญว่าความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์และเขตแดนยังคงมีพลังในการสร้างความตึงเครียดระหว่างประเทศการกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่อ่อนไหวจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงรัฐบาลทั้งสองประเทศต้องรับผิดชอบในการหาทางออกอย่างสันติเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและรักษาสันติภาพในภูมิภาคการเจรจาอย่างจริงจังและการประนีประนอมคือหนทางเดียวที่จะป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามกลายเป็นวิกฤตที่ร้ายแรงยิ่งขึ้น